ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามา รับชมคลิปนี้นะครับ ก็ วันนี้จะมาอัปเดตนะครับ ตอมะขาม นะครับที่โดน รถแมคโครนะครับ คุ้ยขึ้นมาจาก ดินนะครับ ก็วันนี้ผ่านไป2เดือน นะครับ2เดือนเต็มแล้วนะครับ ก็ได้มา3ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งกิ่ง1นะครับ ตรงนี้ กิ่ง2ครับ แล้วก็ลำต้น มีกิ่งหลังนะครับที่ผม ดัดไว้นะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่า นะครับ ก็ถ้ามันใช้ได้ ก็ถือว่าเป็นการลดเวลานะครับนี่ครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ผมดัดเอาไว้ก่อนเผื่อใช้ได้ครับ ใช้ได้ผมก็จะใช้ไม่ได้ก็ ตัดทดอีกเหมือนเดิม นะครับ เอาไว้ก่อนไม่เสียหายนะครับ ส่วนลำกิ่ง 1กับ กิ่ง2ก็ ขนาดก็ ผมกลัวตรงนี้มันจะฉีก ผมก็เลยยังไม่เข้าลวด นะครับสำหรับ2ตำแหน่ง เพราะว่าถ้าจับโยกดูมัน ครับเหมือนไม้เนื้อไม้มันยัง ไม่ประสานกัน นะครับ มันประสานแค่เปลือกด้านนอกตรงนี้ นะครับ ก็เลยยังไม่เข้าลวด แต่มะขามนี่กิ่งเหนียวเดี๋ยวรอเขาโตกว่านี้ ค่อยเข้าก็ได้นะครับ สำหรับผมคิดนะครับ ก็ ส่วนอื่นนะครับ ถ้ามี กิ่งอื่นๆที่เขาแตกออกมานะครับ ผมก็จะพยายามเอาออกนะครับ เอาออกเพื่อที่จะไม่ให้น้ำเลี้ยง นะครับ ไปเลี้ยงกิ่งที่เราไม่ต้องการ มันจะทำให้ เนี่ยครับบวม เนี่ยครับ ทุกจุดที่ขึ้นนี้คือ เป็นยอดที่แตกออกมานะครับ ถ้าไม่ออกมันก็จะโตขึ้นนะครับ แบบนี้ นะครับ แบบนี้ นี่ครับลำต้น เนี่ยครับ มะขามนะครับ ถ้าเขาโตขึ้นแล้ว ต่อประมาณนี้ก็ ไม่ได้ห่วงว่าจะตัดตรงไหน แล้วจะไม่แตกนะครับ ก็แตกออกมานี่นับได้ เกือบร้อยเลยนะครับ ขนาดผมเอาไว้แค่ เนี่ยตอนแรกมีกิ่งเดียว ตอนนี้ก็คือ น่าจะเป็น10 ลำ นะครับ เดี๋ยวให้เขาช่วยกัน สร้างกิ่ง ตรงนี้ให้โต แล้วค่อยเอาออกก็ได้ครับ นะ สำหรับกิ่ง สุดยอดเลยนะครับ ทีแรกก็คิดว่าจะไม่รอดซะแล้วนะครับ เพราะว่า ได้มานี่ รากก็ไม่มีนะครับรากก็ฉีกแตกทุกเส้น เพราะว่ารถแมคโครขุดขึ้นมานะครับ ก็ชำเอาไว้นะครับ ประจวบเหมาะกับฤดูฝนมาพอดี นะครับเขาเลยรอดถ้ามันเป็นฤดูหนาว หรือว่าฤดูแล้งผม อาจจะไม่รอดนะครับในจุดนั้น ครับ ก็อัปเดตให้ชมครับ พุ่มเยอะเลยครับนี่ ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำเป็น กิ่ง แขนงได้เดี๋ยวเอาไว้ก่อน ใจเย็นๆนะครับ อันนี้ก็ ใหญ่กว่าปากกา แล้วครับ เทียบกับ ปืนยิงแก๊ส นี่ครับพอดีเลย ครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมนะครับมีข้อเสนอแนะก็ติชมอะไรก็ ฝากกันไว้ได้ครับผมก็จะเอา เรียนรู้ทุกทางนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ